เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้เป็น Toyota Corolla นะครับ ปี เก้าห้า Toyota สามห่วงครับ ทนหายห่วงเลย เครื่องเกียร์ดี สีสวยเดิมๆบางๆ อาจจะมีริ้วรอยกันบ้างนะครับ เครื่อง สี่ เอ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี เกียร์ออโต้ ใช้น้ำมันล้วนๆครับ เครื่องดีมาก เดินทางไกลสบาย แอร์เย็นฉ่ำ พวงมาลัย power ด้วย เครื่องเสียงมีฟังเพราะๆ ช่วงล่างแน่นนะครับ ช่วงล่างแน่น กระจกไฟฟ้าคู่หน้า กระจกหลังเป็นมือหมุน เล่มเอกสารชุดโอนครบ โดยรวมแล้วสมบูรณ์ครับ สวยงาม สามหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท ราคามอไซค์ครับ กันแดดกันฝนได้สบาย สนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วย มีสวยๆถูกๆมาให้เลือกซื้อกันประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ กระจกไฟฟ้าคู่หน้านะครับ คู่หลังเป็นกระจกมือหมุน เบาะหนัง เกียร์ออโต้นะครับคันนี้ ภายในก็ตามนี้เลย โดยรวมแล้วสมบูรณ์ครับ เบาะหนังสภาพดี อาจจะมีตำหนิบ้างเล็กน้อยเท่านั้น ภาษีไม่ขาดนะครับ กันยาหกหก เล่มชุดโอนครบ พิกัดดูรถอยู่แถวปากเกร็ดนนทบุรี ท่านใดสนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อน เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง นัดหมายกับเจ้าของโดยตรงได้เลย เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย สวัสดีครับ